ต่อไปจะเป็นใบแจ้งหนี้และใบกำกับภาษีนะคะ กด 3 ขีดมุมบนซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ หาคำว่าใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษีค่ะ จากนั้นกดบวกเพิ่มรายการค่ะ วันที่ VAT หน่วยเงินเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการค้น sales order นะคะ หรือว่าใบสั่งขายของเรา กดรูปมือค่ะ เราก็เลือกรายการเลยค่ะ จากนั้นเราตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ถ้าเรามีรายการเงินมัดจำเราสามารถใส่ระบุได้เลยนะคะ หรือถ้าเรามี credit term ล่วงหน้าเราก็สามารถระบุได้เลยค่ะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเราติ๊กถูกมุมบนขวามือได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมา preview เอกสารนะคะ กดค้างแล้วก็เลือก preview เอกสารค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษี slash ใบส่งของนะคะ ขอบคุณค่ะ